สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันกับดิฉันอัญชันทรงพุทธอันดับแรกไปจับตาสถานการณ์โควิดกันก่อนค่ะวันที่ 24 มิถุนายนนี้มีผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่ม 129 รายและจากการที่พบคลัสเตอร์ตลาดเปนงเทศบาลไทเปจึงเร่งฉีดวัคซีนให้แก่พนักงานในตลาดค้าสัตว์ปีกและพบมีแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายไปรับการฉีดวัคซีนด้วยแต่โรงพยาบาลไม่ยอมฉีดให้ อย่างไรก็ดีโรงพยาบาลปฏิเสธว่าไม่จริง เช้าวันนี้พนักงานของบริษัทปศุสัตว์ไทเปและผู้ประกอบการในตลาดค้าส่งสัตว์ปีกรวมถึงแรงงานต่างชาติได้ไปรับการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลไทเปสาขาจงเชี่ยวทุกคนนำบัตรประกันสุขภาพไปแสดงด้วย เทศบาลไทเปเร่งฉีดวัคซีนให้แก่พนักงานในตลาดสินค้าเกษตรประมงปศุสัตว์และดอกไม้ทุกแห่งโดยให้จัดทำบัญชีรายชื่อพนักงานทั้งหมดแต่สมาชิกเทศบาลไทเปผู้หนึ่งเผยว่าได้รับแจ้งว่ามีแรงงานต่างชาติส่วนหนึ่งไม่ได้พกเอกสารประจำตัวไปด้วยโรงพยาบาลจึงไม่ฉีดให้และแจ้งต่อกองแรงงานให้มาจัดทำบัญชีรายชื่อณจุดฉีดวัคซีนทำให้แรงงานต่างชาตินับร้อยตกใจหนีกลับไปหมดแต่ทางโรงพยาบาลปฏิเสธ เคอหวนเจอผู้ว่าการไทเปเคยประกาศเมื่อเดือนพฤษภาคมว่าจะไม่เอาผิดแรงงานต่างชาติผิดกฎหมายด้านบริษัทปศุสัตว์ไทเปแถลงว่านโยบายนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ในโรงฆ่าสัตว์และแหล่งจัดจำหน่ายเนื้อสัตว์ล้วนมีการว่าจ้างแรงงานต่างชาติดังนั้นกองสาธารณสุขไทเปจึงเตรียมจะฉีดวัคซีนให้แก่แรงงานต่างชาติเหล่านี้ด้วย หลังคลัสเตอร์แรงงานต่างชาติที่เหมียวลี่ปะทุขึ้นทางการไต้หวันสั่งแรงงานต่างชาติห้ามออกนอกหอพักโรงงาน KYEC ซึ่งมีแรงงานต่างชาติติดเชื้อมากที่สุดได้กระจายแรงงานต่างชาติไปยังหอพักแห่งอื่นๆแต่ถูกร้องเรียนว่าหอพักแห่งใหม่สภาพแวดล้อมย่ำแย่สกปรกและแออัดมากบางคนต้องนอนกับพื้นทางการจึงสั่งเร่งให้ปรับปรุง แรงงานต่างชาติในโรงงาน KYEC ที่เคยเกิดการระบาดรุนแรงจำนวนร้อยกว่าคนทยอยย้ายออกจากหอพักที่เขตจูหนันไปยังหอพักที่เขตเจ้าเฉียวแต่ระหว่างการขนย้ายเต็มไปด้วยความวุ่นวายนอกจากไม่มีที่เก็บกระเป๋าสัมภาระแล้วแม้แต่ที่หลับที่นอนยังไม่พอแรงงานต่างชาติถ่ายรูปสภาพการในหอพักส่งไปขอความช่วยเหลือ
他们不知道他们的东西放在哪里，没有地方。所以昨天晚上他们就这个马路，他们的东西。还有他们说你们的新的房间是这个给4个5个人，可是很少。
บาทหลวงกล่าวว่าเข้าใจดีว่าช่วงเกิดการระบาดรุนแรงแรงงานต่างชาติต้องปฏิบัติตามนโยบายของทางการแต่การที่ให้แรงงานต่างชาติอัดกันอยู่ในห้องเล็กๆไม่มีการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อพวกเขาก็เกรงว่าจะเกิดการระบาดขึ้นอีกอย่างไรก็ดีบริษัทจัดหางานปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงด้านกองแรงงานเหมียวลี่ยอมรับว่าช่วงที่มีการย้ายหอพักค่อนข้างโกลาหลพอสมควร
那目前现阶段，中介公司这边也已经正在积极的处理当中。
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แรงงานต่างชาติในโรงงานนี้ร้องทุกข์เรื่องหอพักกองแรงงานและพัฒนาเยาวชนเมืองเมียวลี่จึงมีคำสั่งให้บริษัท KYEC และบริษัทจัดหางานต้องจัดการเรื่องที่พักให้เหมาะสมและต้องเพิ่มการฆ่าเชื้อสภาพแวดล้อมส่วนคำสั่งห้ามแรงงานต่างชาติออกนอกหอพักจะมีการยกเลิกเมื่อไหร่นั้นยังอยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์ คุณผู้ชมคะฝนที่ตกติดต่อกันหลายวันส่งผลให้เขื่อนหูซานเมืองหยุนหลินมีน้ำเต็มเขื่อนและเริ่มเอ่อล้นออกมาคาดว่าจะต้องปล่อยน้ำติดต่อกันถึง3วันแต่ที่เมืองไถตงก็มีหินถล่มลงมาจากหน้าผาริมถนนหมายเลขไถ23ทำให้หมู่บ้าน3แห่งในละแวกนั้นถูกตัดขาดจากโลกภายนอกกรมทางหลวงกำลังเร่งซ่อมแซม ก้อนหินขนาดมหึมาน้ำหนักเกือบ600ตันถล่มลงมาขวางถนนซึ่งเป็นเส้นทางสายเดียวที่เชื่อมระหว่างถนนเลียบชายฝั่งทะเลไปสู่หมู่บ้านไทเหวียนเจ้าหน้าที่ตำรวจรีบทำการปิดกั้นเส้นทางห้ามรถและคนผ่านเข้าออกเทศบาลเมืองไถตงประกาศให้3หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบหยุดงานหยุดเรียนในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้เขื่อนหูซานเมืองหยุนหลินมีน้ำเต็มเขื่อนและได้เริ่มปล่อยน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำตั้งแต่ช่วงบ่าย 3ของวันที่ 13 มิถุนายนนับเป็นครั้งที่ 3 ที่เขื่อนแห่งนี้มีปริมาณน้ำมากเกินไปจนต้องปล่อยน้ำออกจากเขื่อนตั้งแต่เริ่มเปิดใช้งานเมื่อเดือนเมษายนปี 2559 เป็นต้นมา พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ